วันนี้ผมจะพามาดูนะครับการ ออกแบบนะครับการออเดอร์เลนส์โปรเกรสซีฟนะครับเป็นตัว Precision Plus นะครับเป็นตัว Precision Plus นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความแตกต่าง กว่าเลนส์ Progressive Standard นะครับ Progressive Standard ก็หมายความว่าหลายๆ ครั้งนะครับในคลิปที่ผมทำเนี่ยนะครับ ก็ Progressive Standard ก็เหมือนกับว่าเป็นเสื้อ free size นะครับเพราะฉะนั้นS M L ของไซส์แต่ละคนเนี่ยบางคนก็อาจจะใส่แล้วแบบ ถ้าสรีระนะครับร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับ มีความต่างกันนะครับบางที เลนส์ Progressive Standard เนี่ยก็จะไม่ตอบโจทย์ กับการมองเห็นนะครับไม่ตอบโจทย์กับบางค่าสายตา นะครับมันก็จะโอเคสำหรับ ค่าสายตาที่แบบ คุณมีปัญหาสายตายาวที่กำลังเริ่มต้นแล้วก็ไม่มีภาวะสายตามองไกลอันนี้ก็อาจจะพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติเราเริ่มมีปัญหาสายตาที่นะครับ เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ค่าสายตาที่ มี อาการผิดปกติที่มีสั้นยาวเอียงพวกนี้เราจะใช้เลนส์โปรเกรสซีฟที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นขัดคู่ต่อคู่เป็น back size freeform นะครับให้กับลูกค้าแนะนำให้กับลูกค้านะครับวันนี้ก็ เรามาพูดถึงคุณสมบัติเด่นของเลนส์โปรเกรสซีฟตัว Plus ซะหน่อยนะครับ Plus ซะหน่อยนะครับวันนี้นะครับก็ ตัวนี้คุณสมบัติเด่นนะครับมีให้เลือก2โครงสร้างนะครับเป็นพัดธรรมดาและก็พัดอาซีนานะครับก็คือโครงสร้างของสรีระของชาวเอเชียเรากับคนยุโรปซึ่งก็มีสรีระนะครับ โครงสร้างของ ดวงตาเรานะครับศีรษะเราที่ต่างกันนะครับตัวนี้ก็ มีคุณสมบัติเด่นให้1ข้อนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่มีกรอบที่หลากหลายสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นตัวนี้ก็ถือว่านะครับ เหมาะสำหรับกับกรอบทุก ประเภทนะครับแล้วก็ คนที่มีสายตายาวแล้วก็มีสายตาเอียงร่วมด้วยนะครับทีนี้ อีกหนึ่งข้อเด่นนะครับ สามารถจัดโครงสร้างการมองใกล้ให้เหมาะกับพฤติกรรมการเหลือบของลูกค้าโอ้โหอันนี้น่าสนใจนะครับสำหรับตัว Precision Plus นะครับเพราะว่าPrecision Plus ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสั่งเลนส์ standard ทั่วไปเนี่ยนะครับเมื่อเรารับออเดอร์นะครับเมื่อเราได้ค่าสายตาของลูกค้าแล้วเนี่ยเราก็ โทรนะครับออเดอร์ กับบริษัทนะครับซึ่งเลนส์ standard เนี่ยบางที มันมี corridor ให้เลือกแค่ short กับ long นะครับเพราะฉะนั้น สำหรับตัว standard เนี่ยนะครับเราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรมากมายแต่ตัวนี้นะครับมีการ มี corridor ให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 10 เดี๋ยวนะฮะผมดูนี่10 12 14เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราสามารถหาจุดเหลือบให้แก่ลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ มีเทคโนโลยีนะครับ Digital Insight อันนี้ช่วยจัดโครงสร้าง ในระยะกลางระยะใกล้ในการมองดิจิตอลนะครับในการมองอุปกรณ์ดิจิตอลนะครับโดยไม่ต้องเงยหน้าเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้จุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับของ เลนส์Precision Plus นะครับก็คือสามารถเลือก base curve ได้ base curve ก็คือความ ในกรณีที่กรอบโค้งนะครับในกรณีที่กรอบโค้งอย่างตัวนี้นะครับจะเป็นกรอบสไตล์ นะครับ IC Berlin นะครับก็จะมีความโค้งตอนนี้ผมวัดได้นะครับ ผมวัดนะครับผมวัด ได้อยู่ที่โค้ง6นะครับตัวนี้เราใช้สเกลนะครับในการ วัดนะครับ ตัวนี้นะครับวัด นะครับวัดหน้าแว่นนะครับอยู่ที่ ได้เป็นโค้ง6นะครับ โอเคนะครับ หลายๆเลนส์นะครับหลายๆกรอบนะครับอย่าง อันนี้นะครับเป็นกรอบออกเล่นะครับ ตัวนี้มาทำเลนส์กันแดดนะครับ เป็นเลนส์ซิงเกิลนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูความโค้งนะครับของหน้าแว่นนะครับเพื่อที่จะออกแบบ เลนส์กันแดดนะครับให้ สวยงามให้เหมาะกับกรอบนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสายตานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายตานะครับเดี๋ยวขออนุญาตโชว์นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ สนใจเลนส์แว่นตาเลนส์สายตาทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกันแดดหรือว่าเลนส์สายตานะครับทุกๆบริษัทนะครับเราก็มีความคือใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับในการที่จะเลือกเลนส์ให้คุณสักครู่เนี่ยนะครับเราพิถีพิถันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ